สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่านใดที่เกิดลัคนาธนูหรือราศีธนูนั้นก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าดวงจะเป็นเช่นไรนะคะ ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงนะคะ เพราะว่าเน้นทำนายภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นจะใฝ่หาในเรื่องของการเงินการทองนะคะ หรือเป็นช่วงที่มีเงินเข้ามากขึ้น มีรายได้เข้ามาเพิ่มนะคะ หรือมีช่องทาง รายได้อะไรใหม่ๆ เข้ามาให้กับดวงชะตานะคะ เป็นช่วงที่คุณขยันในการที่จะมองหาช่องทางรายได้อื่นๆนะคะ หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นคุณจะไม่ขาดเงิน จะมีเงินเข้ามาตลอดหรือมีเงินหล่อเลี้ยง มีเงินไหลเวียนอยู่ตลอดในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะ มีลาภผล ในเรื่องของการเงินเข้ามา มีโชคทางการเงินนะคะ หรือเป็นช่วงที่ มีทำอะไรแล้วเนี่ยจะก่อผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทองทำอะไรก็ตามที่มันเป็นผล ประโยชน์ในเรื่องของการได้มาซึ่งเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ได้การเงินมาเพิ่ม หรือมีรายได้เพิ่ม มีช่องทางอะไรใหม่ๆเพิ่ม คือโดยภาพรวมเนี่ยราศีธนูเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมการเงินเนี่ยต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะเป็นไปในลักษณะนี้นะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้ แล้วก็ ดาวการเงินเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า ท่านใดที่ ท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะนำเงินเนี่ยไปลงทุน ทางการเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือนำเงินไปต่อเงินอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของ งาน ดาวการงานของคุณตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีงาน ที่ทำงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีการติดต่อมากขึ้นนะคะทำงานที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเป็นทีมมากขึ้น การทำงานเนี่ยนะคะกับคนหมู่มากเนี่ย มันยังเป็นไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่มี ผลประโยชน์บางอย่างในเรื่องของงานเข้ามาด้วยนะคะ ดวงบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยคุณมีโอกาสเกิดในเรื่องของคู่ธุรกิจหรือคู่หุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญาเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นจะแปลว่า ชาวราศีธนูท่านใดที่มีคู่ครองคนรัก คุณมีโอกาสที่จะเกิดโปรเจกต์ทางการงานร่วมกันกับคู่นะคะ มีอาชีพทางการงานบางอย่างทำกับคู่ มี งานเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนรักนะคะ หรือทำงานร่วมกับกันกับคู่ของคนรักสำหรับคนมีคู่นะ คุณต้องเกิดงานร่วมกันหรือเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆบางอย่างร่วมกันกับคู่ แต่ท่านใดที่ไม่มีคู่เนี่ย ก็แปลว่าคุณมีโอกาสเกิดการร่วมหุ้น หรือไปมีหุ้นส่วนกับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะบุกเบิกอะไรใหม่ๆทางการงาน เกิดสิ่งใหม่ทางการงาน ได้เรียนรู้ได้ศึกษา ได้ต่อยอดหรือได้พัฒนาอะไรบางอย่างที่มันเป็นผลประโยชน์ต่องานของคุณที่ทำอยู่นะคะ เช่นถ้าคุณทำงาน เกี่ยวงานสมมุติว่าคุณทำงานเนี่ยในเรื่องของการขาย หรือการพูดการติดต่อต่างๆเนี่ยมันจะมีเหตุบางอย่างให้คุณได้เรียนรู้ในเรื่องของการพูดหรือการพัฒนา หรือในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของศักยภาพหรือ skill ในเรื่องของงานด้านนั้นเนี่ยให้มันเชี่ยวชาญหรือถนัดมากขึ้น เพราะว่าเป็นโอกาสเป็นช่วงเดือนที่มีโอกาสดีๆทางการงานในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับ ดวงบอกมาในลักษณะนี้แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสที่จะมีหัวโลดแล่นในเรื่องของงานเกิดขึ้นมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์หรือมันค้นพบ ความชอบความถนัดของตัวเองที่แท้จริงนะคะแล้วก็เรื่องงานชาวธนูดวงยังบอกอยู่ว่าช่วงนี้นะคะคุณมีโอกาสได้ศึกษาในเรื่องของศาสตร์ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆองค์ความรู้ใหม่ๆที่ไม่คิดจะศึกษามาก่อนมีโอกาสได้เรียนรู้ หรือตัวคุณนั้นมีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มได้ศึกษาเพิ่มได้ต่อยอดเพิ่มในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะอาจจะไปโรงเรียนหรืออาจจะไปเขาเรียกว่า คือ ชาวธนูเนี่ยคุณต้องได้ความรู้หรือองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามานะคะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะทำงานอะไรก็มีโอกาสได้ความรู้เพิ่มเติมในงานตรงนั้น งานตรงนั้นเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสได้เรียนได้ศึกษาได้ต่อยอดอะไรใหม่ๆ ที่มันเกิดผลประโยชน์ทางการงานให้คุณได้ทำมาหากินที่มันมีรายได้มากขึ้นอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวธนูเนี่ยคุณทำอะไรทางการงานคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น มีโอกาสที่จะ ได้ขั้นได้ตำแหน่งก็ได้นะ มีความโชคดีในหน้าที่การงานหน้าที่การงานมีโอกาสก้าวหน้าเติบโตขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะรวมไปถึงชาวธนูคุณจะมีงานทำมากกว่า1งานขึ้นไป นะคะงานค่อนข้างที่จะออกแนวลักษณะที่มีการขยับขยายงานเกิดขึ้น นะคะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆทางการงานรวมไปถึงมีการขยับขยายงาน เกิดงานคู่ขนานก็ได้มีงานทำหลากหลายหน้างาน มีหลายปัจจัย ที่ทำให้คุณเนี่ย ต้องมีงานทำแบบมากขึ้นมีงานเพิ่มขึ้นเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นช่วงเดือนแห่งที่ชาวราศีธนูคุณจะใฝ่ในเรื่องของการหาเงิน มีโอกาสมีเงินหรือมีลาภผลทางการเงินมีโชคเรื่องเงินมีโอกาสดีทางการเงินเข้ามารวมไปถึงเรื่องงานก็จะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นทางการงานได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้พัฒนาต่อยอด ในสิ่งที่ตนทำอยู่หรือในสิ่งที่ตนกำลังดำเนินไปนะคะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยต้องมีโอกาสดีๆในเรื่องของงานเข้ามาด้วยเช่นกันมีโอกาสมีความก้าวหน้าเติบโตในสายงานที่ตัวเองทำไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณต้องมี สิ่งใหม่ๆเข้ามาทางการงานโลกทัศน์หรือทัศนคติบางอย่างจะกว้างขึ้นมองเห็นอะไรที่มันไกลขึ้นกว่าเดิม นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะต้องบอกว่าชาวธนูเนี่ยคนโสดคุณมีโอกาสที่จะพบเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาทางการงานนะคะหรือเพื่อนร่วมงานบางคนแอบชอบคุณแอบมองคุณหรือ ถ้าจะพบรักหรือพบหาใครเนี่ยมีโอกาสจะเจอคนที่เข้ามาทางสายงานเดียวกันนะคะมีงานร่วมกัน มีเพศตรงข้ามเข้ามาจากสายงานเดียวกันนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบมาจีบโดยที่มาจากทางงานและการสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่าคุณจะมีธุรกิจร่วมกันกับคู่ของคนรักนะคะหรือทำอะไรกับคู่เนี่ย มีมุมที่ดีมีโอกาสได้โชคหรือได้รับผลจาก คนรักเกิดขึ้นแล้วก็ ต้องเกิดในเรื่องของโปรเจกต์งานหน้างานใหม่ๆกับคู่หรือคุณกับคู่เนี่ยคุยกันเรื่องงานมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายแล้วก็เกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบอุบัติเหตุของแหลมทิ่มตำนะคะการผ่าตัดผ่าเจาะอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็โดยภาพรวมดวงชะตาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ชาวธนูเนี่ยนะคะในเรื่องของเพื่อนเนี่ยก็ต้องระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานสังคมที่คุณ ดำเนินอยู่ที่คุณอยู่อาศัยด้วยนะคะมีโอกาสเกิดการอิจฉาริษยากันได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ